สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเย็น บรรยากาศสวยมากเลยพี่น้อง
ฟังเสียงเขียด แอด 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 มาเก็บผักเล็บม้าจ้ะ นี่ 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 บ้านพี่น้องบอกว่าผักหยังน้อมื้อน่ะ จักเล็บหยัง สาวติ๊กก็ลืมละ ติ๊กก็จำแต่บ้านตัวเองเอิ้นว่าผักเล็บม้า หรือผักกระน่องม้าจ้ะ
กินกับแกงหน่อไม้
นี่แกงอีกแล้ววะ แกงหน่อไม้นี่
แต่วันนี้พามาเก็บเองเลย
มื้อหั้นซื้อเพิ่นบ่จักบ่อน ไปหาถามเอาเพิ่นว่านี่ อยู่ตรงนั้นตรงนี้นี่มันเกิดแล้ว
ถ้าเบิ่งยามเพิ่นออกหลายๆ เต็มเลยนะครับในแถวนี้ มันเป็นผักกระน่องม้า เป็นผักพาย
แม่น
เป็นผักสิแยง
นี่ฝั่งนี่ แต่มันลงบ่ได้นี่ กำลังขึ้นเต็มเลย ผักนี่แหละ
ให้นา
ให้นา แล้วไปหาให้ที่มันหลายๆ ก่อนจ้ะ
ไป เดินหากันครับ ชมบรรยากาศยามแลงด้วยกัน
พอดีเลย ผักกระแยงน้อยเกิดแล้ว ไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะนี่ดิ หอมหอม นี่ นี่ดิ เป็นหมู่อยู่บ่อนนี่ นี่ ผักเล็บม้า ผักกระน่องม้า กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะนี่ นิ้วจิ้มลงไป ส่ำนี้เลยพอดีแซ่บ งัดขึ้นมา เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวเนาะ ผักกระแยงน้อย นี่จ้ะ ต้องเลือกเบิ่งอันนั้นเด้อ มันมีใบมนๆ กับใบแหลมๆ ใบแหลมๆ มันตัวผู้ ใบมนๆ ค่ะ ผักกระแยงตัวเมีย แหม กำลังเกิดนิดหน่อยเต็มเลย บ่าวเคนมาได้บ่ แข็งๆ เลย ย่างได้อยู่ดอกบ่าวเคน มันเป็นดินทรายเนาะ มันสิแข็ง นี่ น้อยๆ แนวอยู่ ถ้าเพิ่นดำนาแล้วก็บ่ได้กินเลยนี่ มันก็ไถคาด
แต่เพิ่นก็เกิดใหม่อีกคือเก่า
ผักกระแยง
มันแผ่นอยู่เลย เก็บผักตามธรรมชาติ
ผักนี่ก็แซ่บ กำลังเริ่มอ่อนเลย พอดีแซ่บตอนนี้ พอแก่หลายมันก็อยากออกขมจ้ะ ส่ำนี้หัน พอดีหวาน เด้ ปู่ดูแม่
ลุยให้นาเลย เพิ่นรอดำ โอ้ย เห็นมัดได้พี่น้อง สองต้น นี่ก็มี อ่ะ
เก็บได้สวยมาก
ต้นบักใหญ่ เริ่มสิมีผักพื้นบ้านเกิดให้เราได้กินแล้วบัดนี้
มีน้ำเลยเด้ น้ำมา ก็จะมีของกินตามฤดูกาล อันนี้เป็นผักพื้นบ้านเนี่ยเนาะ
ผักพื้นบ้าน ใช้คำว่าผักพื้นบ้านได้เลย
ธรรมชาติ
ผักน้องม้า ผักพาย แต่ละท้องที่ก็จะมีบ่คือกันนะ
แม่น
สวยมากเลยพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นพร้อม ท้องฟ้า เบิ่งไฮ่เบิ่งนา คิดถึงบ้านบ่พี่น้อง ฟังเสียงเขียดฮ้องแอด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 ยามแลงนะ เขียดหยัง เขียดแหย่บะ <laughs> เดี๋ยวติ๊กเก็บไปเรื่อยๆ ก่อนครับ
ได้พอแล้ว เกือบเต็มคุน้อย นี่จ้ะ แต่ก็ได้ผักขะแยงน้อยนำจ้ะ เก็บผักใน เอิ้นว่าในขี้ไถเนาะ นี่ดิ ไปใส่แกงหน่อไม้ ผักจากธรรมชาติ หอมหอมด้วยจ้ะ มันงอกเลย โอ้ย คือบรรยากาศเนาะ สบายหูปะ แอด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  ปะ พาพี่น้องเมือบ่าวเคนบัดนี้ เมือกินกับแกงหน่อไม้ บ่าวเคนหันปิ้งโครงไก่หมักไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับผม
อาจจะบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เผื่อไอ้นั่นไอ้นี่ก็มันสิมืดนะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้ว
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า